แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ นี่นะคะ ก็คือแกงเขียวหวานไก่นะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูยอดนิยมเลยนะคะ ที่ไหนที่ไหนก็กินกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ กับขนมจีน มาค่ะ มาเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือนี่ก็สดๆใหม่ๆเลยค่ะ อ่อนมากๆ มาค่ะ เรามาหั่นมะเขือกันก่อนนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะเอาน้ำนะคะ ใส่กระมัง แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ละลายให้ทั่วกันนะคะ เพื่อที่จะแช่มะเขือนะคะ เวลาเราหั่นมะเขือเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำเนี่ย จะทำให้มะเขือมันไม่ดำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มะเขือ มะเขือเปราะ <laughs> นี่นะคะ ตัดจุกออกแล้วก็ฟั่มไว้แบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่กิ้งไปกิ้งมานะคะ ดูสิคะ <laughs> สวยงามไหมคะ <laughs> เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จับแบบผ่าแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ดูสิคะ ขาวสะอาดอ่อนมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอหั่นมะเขือกันก่อนนะคะ หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นง่ายมาก เพราะเราฟั่มลูกไว้นะคะ แล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่กิ้งไปกิ้งมานะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือที่เราใส่กระมังไว้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำยังขาวอยู่นะคะ เดี๋ยวพอแช่ไว้นานๆเนี่ยน้ำจะออกสีเข้มๆนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาหั่นไก่กันนะคะ ไก่ที่เราจะใช้เนี่ยก็ประมาณสี่แปะนะคะ นี่นะคะ หั่นเอากระดูกออกค่ะนี่นะคะ หลังจากเราหั่นกระดูกออกมาแล้วนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่าเวลาแกงอ่ะ มันจะหด <laughs> มันจะหดนะคะ ก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เข้าพอคำนะคะ ดูสิคะ สวยงามมากเลย น่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หนึ่งจานค่ะ สี่แปะ มาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของเลือดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตับเครื่องในนะคะ เราก็จะหั่นตับนะคะ ประมาณ ห้าพวง <laughs> สำหรับคนที่ชอบกินตับนะคะ เครื่องในนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หั่นพอคำนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวตับนะคะ เสร็จแล้วกึ๋นเนี่ยเราก็จะมีเคล็ดลับก็คือหั่นประมาณนี้นะคะ ซอยๆนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้มันเหนียวนะคะ นี่นะคะ ซอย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 แบบนี้นะคะ ซอยตรงกึ๋นเนี่ย เพราะว่ามันเหนียวแล้วมันเวลากินมันจะลำบากนะคะ ก็หั่นแบบนี้เลยค่ะ ซอยๆแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ นี่นะคะ หนึ่งจานนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของใบโหระพานะคะ เราก็ใช้ใบโหระพานะคะ อ่อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ไปซื้อมาจากตลาดนะคะ <laughs> เพราะว่าที่ต้นน่ะกิน กินไม่เหลือค่ะ <laughs> คนกินไม่เหลือ นี่นะคะ ส่วนประกอบของวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการแกงนะคะ ก็จะมี เอ่อ มะเขือ มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ จดได้เลยค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทินะคะ เราก็จะใช้กะทิกล่องใหญ่นะคะ หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ตามด้วยกล่องเล็กอีกหนึ่งกล่องนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามา อ่า ผัดกะทิให้แตกมันนะคะ พอกะทิแตกมันเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เขาเรียกอะไรนะ น้ำพริกแกงนะคะ แกงเขียวหวาน นี่นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ คนกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ใจเย็นนิดนึง <laughs> เพื่อความอร่อยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เนี่ยนะคะ เราก็ใส่พริกไปแล้ว แล้วก็ผัดรวนจน ให้มันได้ที่กลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ถ้ามันแห้งไปก็เติมกะทิเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่เลยนะคะ หลังจากเราผัดกะทิได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งจาน <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่นะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งค่อยเขี่ยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ผัดไก่ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมกะทินะคะ เติมผงปรุงรสได้เลยค่ะ เติมน้ำปลา คนให้เข้ากันนะคะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ ร้อนนิดนึง <laughs> จับลำบาก <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำนะคะ ใส่ล้าง ล้างกล่องกะทินะคะ เติมเข้าไปนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้หัวกะทินะคะ เดี๋ยวเรารอให้ แกงมันเดือดนะคะ เราก็ใส่เลือดนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเลือดไก่นะคะ ซึ่งเลือดไก่เนี่ยเราก็ต้มไว้ก่อนแล้วนะคะ ต้มจนสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็คือให้ให้ต้มเลือดไก่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาแกงนะคะ มันจะได้ไม่เหม็นคาว ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสองช้อนนะคะ แกงเขียวหวานก็จะออกหวานๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะลงพรีเมียร์จันทร์พุธศุกร์นะคะ เพื่อนๆ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ เพื่อนๆ แวะเวียนเข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel ได้นะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากน้ำแกงเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่มะเขือเปราะลงไปเลยนะคะ มะเขือเปราะที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือ เราก็จะกดมะเขือให้จมน้ำนะคะ เอาเปลือกเขียวๆเนี่ยให้โดนน้ำนะคะ มันจะได้ไม่ดำนะคะ มันก็จะช่วยได้อีก อีกเยอะอะค่ะ เพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืม หิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ นี่นะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เติมหัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป พรีเมียร์นี้นะคะ สนใจเมนูนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดูสิคะ มาค่ะ เราก็จะมาใส่ใบโหระพากันเลยนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ พริกแดงจินดานะคะ เป็นเม็ดๆ หรือใครจะใส่พริกแดงเขียวก็ได้นะคะ แต่อันนี้ขอใส่เป็นพริกเม็ดนะคะ <laughs> ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมหอม หิวเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ นั่งรอได้เลยนะคะ เตรียมตักขนมจีนเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยอีกแล้วนะคะ ก็คือแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ เพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมในบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ หากชมคลิปพรีเมียร์ไม่ทันหรืออยากชมอีกครั้งนะคะ หรือว่าอยากชมเมนูอื่นๆนะคะ แวะเวียนเข้าไปรับชม บ้านเก๋ๆ Channel ได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไป สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ